มีคนมาไหว้ปู่ค่ะ ไปเลยค่ะ ปล่อยลงเนินไปเลยค่ะ ยังไม่สตาร์ทจ้ะ ที่ 70-80 ไร่ก็จะมีแต่ป่าละจ้า มันลงเนินค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลย โอเค วัดอุดรธานี กลับบ้านเรา ล้างถ้วยแล้วก็กลับบ้านค่ะ 200 เมตร โอเค ถึงบ้านแล้ว ถึงบ้านก็มาหาเลาะปลูกผักต่อจ้า อันนี้ลองหัดปลูกผักในน้ำ ผักหอมไว้กินใบ ไว้เท่านี้ก็พอแล้วจ้ะ อันนี้ผักชี ผักกาด แล้วก็ผักบุ้งค่ะ เพิ่งเพาะยังไม่ขึ้นเลย นี่แช่บรอกโคลีอยู่ เพาะอยู่ คะน้า ผักชี ค่อยปลูก เอาไม้กั้นไว้บ่ให้หมามันขึ้นค่ะ บรรยากาศตอนนี้ ยามมื้อเช้าไปวัด เตรียมกับข้าวถวาย ล้างถ้วย กวาดศาลา กวาดตาด ถูศาลา แล้วก็กลับบ้านค่ะ พู้นวัดป่าบักใหญ่ค่ะ พาเลาะบ่ไหวค่ะ เลาะวัดป่ามันกว้างคัก ไว้มื้อลุนจะพาเลาะเด้อจ้าเด้อ นี่ให้ถ่ายเบิ่งบรรยากาศแถวบ้านก่อนจ้ะ